เรื่องของโควิด สิบเก้า เป็นที่รู้กันดีว่าเชื้อมีการพัฒนาตลอด ตราบใดที่มีการระบาด โอกาสกลายพันธุ์ย่อมเกิดขึ้นเสมอ ทุกวันนี้เชื้อโควิดพัฒนามาจนถึงรุ่น เอ็กซ์ บี บี ซึ่งเป็นสายพันธุ์ไฮบริดที่ผสมกันเองระหว่างลูกหลานในตระกูลโอมิครอน เอ็กซ์ บี บี จุดหนึ่งจุดหนึ่งหก เป็นสายพันธุ์ที่เพิ่งพบเมื่อเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ประเทศอินเดีย และเริ่มพบว่ามีความเร็วในการระบาดมากกว่าสายพันธุ์รุ่นพี่ อย่าง เอ็กซ์ บี บี จุดหนึ่งจุดห้า ที่ครองพื้นที่เกือบครึ่งของการระบาดทั่วโลกขณะนี้อยู่เล็กน้อย ซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลก แต่ทั้งที่ เอ็กซ์ บี บี จุดหนึ่งจุดหนึ่งหก เป็นเชื้อที่ถูกจัดชั้นเป็นเพียงสายพันธุ์ที่ต้องเฝ้าระวัง ไม่ได้ถูกยกระดับให้เป็นสายพันธุ์ที่น่าห่วงกังวลแต่อย่างใดแต่ที่เกิดความตระหนกกับเชื้อนี้ เพราะมีการเผยแพร่ข้อมูลและโพสต์ต่อกันว่า เชื้อ เอ็กซ์ บี บี จุดหนึ่งจุดหนึ่งหก นอกจากจะแพร่เร็วแล้วยังรุนแรงเหมือนสายพันธุ์เดลต้า เพราะพบการกลายพันธุ์ที่ตำแหน่งเดียวกัน ซึ่งเรื่องนี้ได้รับการยืนยันจากนายแพทย์สุภกิจสิริรักษ์ อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์แล้วว่า
เอ็กซ์ บี บี จุดหนึ่งจุดหนึ่งหก เนี่ยตำแหน่งที่กลายพันธุ์บน spike protein เนี่ยมันมีการกลายพันธุ์ที่ตำแหน่ง ซี เจ็ดแปด เนี่ยจาก K ไปเป็น R ซี เจ็ดแปด จาก K ไปเป็น R เนี่ยมันเคยมีอยู่ในเดลต้าพวก fake news ก็เลยอ่านไม่ได้สับจับไปกระเดียดก็เลยบอกเฮ้ยมันจะรุนแรงเท่าเดลต้าแต่ไม่ใช่เพราะเดลต้าเนี่ยมันไม่ได้เป็นตัวนี้เดลต้ามันเป็น T สี่เจ็ดแปด เค คือมันกลายพันธุ์ตำแหน่งเดียวกันเนี่ยแต่เบสของมันเนี่ยมันเปลี่ยนจากทีโอนีนไปเป็นลิวซีนเพราะฉะนั้นตำแหน่งเบสที่มันเปลี่ยนเนี่ยมันเปลี่ยนคนละเรื่องกันทั้งที่มันเปลี่ยนตำแหน่งเดียวกันเพราะฉะนั้นที่จะไปสรุปว่ามันแรงเท่าเดลต้ามันตายเยอะเท่าไม่จริงนะนี่ไม่จริง
ส่วนที่มีการพูดกันว่าหากติดโควิดสายพันธุ์ เอ็กซ์ บี บี จุดหนึ่งจุดหนึ่งหก แล้วจะตรวจด้วย เอ ที เค ไม่เจอนั้น
ไม่จริงการตรวจวินิจฉัยด้วย เอ ที เค หรือ อาร์ ที พี ซี อาร์ ไม่ได้แตกต่างจากพันก่อนหน้าเพราะ เอ ที เค เนี่ยเป็นการตรวจโปรตีนของโควิด สิบเก้า ไม่ว่าพันไหนคุณต้องมีโปรตีนชนิดนี้อยู่แล้วแต่ต้องเข้าใจพื้นฐานของ เอ ที เค มันมี false negative ก็คือว่าถ้าเชื้อไม่มากนักเนี่ยมันจะหาไม่เจอเพราะฉะนั้นติดเชื้อวันนี้พรุ่งนี้ตรวจเลยยังไงก็ negative ยืนยันว่าไม่ได้ต่างกันสายพันธุ์อะไร เอ ที เค ถ้าบวกบวกเหมือนกันลบลบเหมือนกันไม่มีอะไรแตกต่างกันยกเว้น เอ ที เค คุณเสื่อมเก็บไว้ไม่ดีของเก่าคนเขาจะเลหลังเขาก็เอามาขายคุณอะไรเงี้ยไม่ได้ดูวันหมดอายุนี่ต้องช่วยกันดูนะครับ
แล้วมีการบอกว่า เอ็กซ์ บี บี จุดหนึ่งจุดหนึ่งหก ป่วยแล้วต้องไม่มีไข้ ต้องตาแดง ต้องมีผื่น หากผิดจากนี้ไม่ใช่โควิดสายพันธุ์ เอ็กซ์ บี บี จุดหนึ่งจุดหนึ่งหก ก็ได้รับการยืนยันว่าไม่จริง โดยข้อมูลจากพื้นที่ระบาดจริง ที่ยืนยันว่าจะตาแดงจะมีผื่นหรือไม่ก็ป่วยโควิดสายพันธุ์ เอ็กซ์ บี บี จุดหนึ่งจุดหนึ่งหก ได้ และอาการไม่ได้รุนแรงอย่างที่ตระหนกกันหากได้รับข้อมูลโรคภัยไม่มั่นใจว่าจริงหรือไม่ อย่าเพิ่งเชื่อ อย่าเพิ่งตระหนก สามารถสอบถามด้วยตัวเองให้มั่นใจได้โดยตรง เพียงยกหูหาสายด่วนกรมควบคุมโรคโทร หนึ่งสี่สองสอง นฤมล อุดมพร รายงาน